ที่กิจกรรมดีๆกันต่อค่ะน้องเมย์ค่ะ
ได้ค่ะ
สโมสรโรตารี่มิตรภาพขอนแก่นนะคะ ร่วมกับคลังเลือดกลาง โรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ มีการเปิดจุดรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่นะคะ ตามโครงการปันน้ำใจปันรัก ซึ่งก็มีชาวขอนแก่นนะคะมาร่วมแบ่งปันด้วยการบริจาคโลหิตกันอย่างเนืองแน่นเลยค่ะ มีจุดรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ภายในสำนักงานบริษัท NIG พรเมียม คาจำกัด ถนนมิตรภาพ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ มีสมาชิกโรตารี่มิตรภาพขอนแก่น ทหารจากมณฑลทหารบกที่ 23 พระสงฆ์จากวัดหนองแวงพระอารามหลวง นักธุรกิจ และประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่น ที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคอย่างเนืองแน่นค่ะ โดยได้รับการสนับสนุนทีมแพทย์และพยาบาลนะคะ จากโรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ซึ่งก็ได้มาบริการรับบริจาคด้วยรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่นะคะ แต่เนื่องจากว่ามีผู้สนใจมาร่วมบริจาคโลหิตเป็นจำนวนมากน้องเมย์ก็เลยได้มีการจัดเตียงเพิ่มขึ้นภายในสำนักงานค่ะ
ค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะยังได้มีการจัดเตรียมอาหาร และก็ผลไม้เครื่องดื่ม ไว้บริการด้วยค่ะ
ทางด้านนางนันทิยาสิริการธนานันท์นายกสโมสรโรตารี่มิตรภาพขอนแก่นกล่าวว่า ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ของการรับบริจาคโลหิต ซึ่งครั้งที่1จัดขึ้นเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ มีผู้บริจาคโลหิตกว่า 60 คน ได้ปริมาณโลหิตกว่า 30,000 ซีซีค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็ตั้งเป้าว่าอยากให้มีผู้บริจาคเนี่ยจำนวนไม่น้อยกว่า 100 คนค่ะ คาดว่าได้ปริมาณโลหิตกว่า 40,000 ซีซี เพื่อใช้เป็นโลหิตสำรอง แก่ผู้ป่วยในจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ เพราะความต้องการโลหิตหยุดรอโควิดไม่ได้
ใช่ค่ะ
ให้ผู้ป่วยได้มีโลหิตรักษาอย่างต่อเนื่องร่วมกับบริจาคโลหิตฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงนายกสโมสรกันค่ะ
ร่วมรณรงค์ให้คนมาบริจาคโลหิต เพื่อที่จะไปช่วย1ชีวิต1ผู้บริจาคให้เลือดช่วย3ชีวิต แล้วก็คนในจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง ส่วนเครือข่ายที่
ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะบริจาคโลหิตเขาบอกว่านี่ไงความต้องการของโลหิตรอหยุดโควิดไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ